ห
เอ้า
เฮ้ย Rammus เดี๋ยวกูจัดการให้ มึงไปฆ่าอีกตัวหนึ่งโอ้โหเลียวหน้า Rammus กู
<laughs>
<laughs> เกิดอะไรคิดเถอะเดี๋ยวกูจัดการ Rammus ให้โอ้โหแม่งมีเลียวหน้าด้วยบ้าเนี่ย
รู้สึกว่าต่อท้ายตัวโกงแล้ว แย่โดนโดนมึงซวยมึงเล่นของขยะก็ไม่ไหวว่ะ
เออ Sylas นี่ต้องตามหาอะไรก็ได้ที่ ว้าว
โอ้ย เฮ้ย Mystic Punch เลยเหรอ
ไม่ติงพันเลยเหรอ
Mystic Punch มาแล้ว กูได้แล้ว
ไอ้ไก่
ขับออกไม่ได้
skill
<laughs>
skill กระโดด skill กระโดดทั้งหมดได้รับลด cooldown
คุ้มเหรอได้เป็นสกิลโดดมึงไม่มี cooldown
ไม่มาดู
ตาคุ้มปะเนี่ย
มาดูแล้วมาดูปุ๊บอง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  นี่กู cooldown น้อยมาก เชี่ยมาดูดิ ไอ้ไก่กูแทบจะกดได้ตลอดเวลาเลย ไอ้ไก่กูดูเลือดตลอดเวลา
แต่รอเลยกู
กูออก Riftmaker แล้วกูออก Riftmaker แล้วกูดูเลือดตลอดเวลากูออก Riftmaker แล้ว
เอ้ย ไอ้ก่อนดี
A shepherd with
รู้อันนั้น
is just an idiot with a stick.
เพราะมันยังต้นเกมมันยังอ่อนทั้งคู่อะ
โอ้ย โอ้โหและไอ้ไอ้นี่ก็ไอ้เชี่ยมาสเตอร์ยีก็เชี่ยเหมือนกันไอ้ไก่เอาเซตต้องเอาเซตก่อนมาสเตอร์ยีเชี่ยมาก มึงเก็บฮิวไป
Shadows are for cowards. Only sheep need a
ไอ้ไก่ เอาตัวอะไรก่อน
เอาจริงไหมที่ไม่ได้
เอาเชี่ยนี่ก่อนไอ้ยีก่อน
ดูดเลือดรอรอรอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการคนให้
สวย ไหวปะ
ไหวไหวไหว
เฮ้ยสวย
บอกเลยไม่สิทธิ์พังมันเฮี้ยจริงเว้ย
ทำได้สิคอน
ไม่ติดว่ามันเฮี้ยจริงเว้ยกูบอกอะ
โอ้โหและไอ้เชี่ยเซตกับมาสเตอร์ยีแม่งได้บิงทั้งคู่เลยกูก็ได้บิงมา
Chains build revolution,
โอ้ยไก่มาดูดิเชี่ยบิงแม่งโคตรเหี้ย
one link at a time.
cooldown สองวิ
สามคนมีสามคน
cooldown
จะต้อง
เหี้ยมันแทบจะเพ้อภาพซีอะ มึงเลวจริงว่ะ
มีแต่ตัว มีแต่ตัวกรอบว่ะรู้สึก
กูกูว่ากูออกรองกูออกรองเท้าเกาะแน่ๆเพราะเราเจอเซตกับไอ้นี่
อืม ไม่รู้ มีเซตมีอูมีแต่ตัวตีอ่ะเอาละมีแค่
เออ
มีแค่รัก รัก
มี
รักละมุดละมุดกูไม่ไม่ได้อยากรักอะไร
ลักชักโค
ชักโคได้รีไทตี้ป่ะ
ไม่ชักโคเวท
เออชักโคเวทโอเคชักโคเล่นเวท เออไม่แค่นั้นแหละ
อ๋อชาโคมัน stack infinity ไก่ชาโคอะ
อะไรมันได้ถ้าเกิดเขาดี using ability แล้วต้องรีบข้ามมันก่อนเลย
ไม่เคยแกล้งแล้วอ่ะจบกัน
รีบข้ามมันก่อนเพราะว่าวิดแทมันเอา quest มาด้วยโอ้ quest quest ก่อนจะเก่งแม่งเป็นชาติอ่ะมึงชาชาโคเลยอย่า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 ให้ stack มันเยอะพอ
ได้ได้
เล็งชาโคเลย
มา
มัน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 ได้แบตดึงอ่ะลองอ่ะ
เอามาดิ เดี๋ยวแม่งสักตัวนั่นแหละ
ชาโคชาโค
มันน่าจะทำลายไปเอโซเพื่อนได้
นี่นี่ไปไหนวะ
มันอยู่นี่
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหแม่งกระโดดโคตรเหี้ยเลยไก่
เฮ้ย อะไรเรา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 ชุบไปอยู่ รอเรื่องมัน
กูไปไหนจะไปไหน
กูรู้เลยว่ามึงต้องโดดมาหาเพื่อนอยู่แล้วกูรู้เพื่อนหาโดดมาหาเพื่อนอยู่แล้วกูรอเลย
กูรอกระโดดตามมันเลยอะ กูไม่ยอมให้มันหนีไปไหนหรอก
ที่มันได้ลด cooldown รัวๆเลย
เออ
Cut to commercial! Remember that kindness.
เออ
อืม ไม่ดีสักอันเลย
อันนี้คืออะไรวะ When you use ability reset your auto attack timer เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
ตีเร็วขึ้น
ไอ้ไก
ไม่ถึงว่าไอ้
่
แต่ใส่สลับมันตีเร็วอยู่หรือเปล่า
ไม่ก็ทุกครั้งที่กูใช้ skill ก็กู
ถึงตี auto อ่ะ
auto แบบติดทันทีเลยอะแบบ E auto E auto W auto แบบแทบจะทันทีเลยอะแบบไม่ต้องรอ cooldown อะ ไม่เชื่อแล้ว
ลองดูกูไม่รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะไม่เคยเห็นไม่ไม่เคยไม่เคยเห็นคนใช้ด้วยกูเลยบอกไม่รู้อ่ะไอ้ที่นี่
กูเดี๋ยว อ๋อ แล้วกูได้ออก Rod of Ages ไงถ้ากูได้นี้มา
ลองเลย ไอ้แท็กเรา cooldown เออมันก็ได้ ริวรัวๆไปจ่ายไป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 เลยไปเลย น่าไหวอยู่
ไปไปมึงเอาตอนนั้นเออ ก่อนเชี่ยนี่ให้ เฮ้ยไอ้ไก่เดี๋ยวแล้ววะเฮ้ยกูเฮ้ย ตุ๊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 ไอ้
เออจ่ายไปจ่ายจ่ายจัดการไป
โอ้ยกูรับกูรับ
โอ๊ย
ไอ้ไก่กูรับ
จ่ายมาฮิวมันน้ำหมดมันน้ำหมดจ่ายฮิวมันฮิว
ไอ้ไก่
จ่ายเราเดี๋ยวเราชุบพวกเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย
จ่ายจ่ายหนีจ่ายจ่ายหนีเลยเดี๋ยวกูจัดการต่อยหนีมึงตีฮิวไป
ไอ้ไก่ กูรักกู
เฮ้ย ตัวเหี้ยเนี่ย เราชนะแล้วอ่ะของมันอำนวยจัดให้พวกเราจัดอ่ะ
แค่นี้อะไรรีมานะไหม
จ่ายเชื่อกู late game ร้อยเอ็ด
แล้วใช่กูกูจะออกอยู่
ถ้าถ้าเราสองเราไปสบายมึงมึงสบายเลยเว้ย อ่ะ
โอ้รอดรอดอยู่แล้วรอดออฟเอ็ดอะแต่กูออกมาแล้วเฮ้ยไอ้ไก่มีอะไรรีมานาไหมต้องการรีมานาด่วนๆตอนเนี้ย
เรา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 เอ็ดอ่ะ
เดียวเองเหรอ
นี่บอกไม่ได้มานา ถ้าเราสองกับกับไอเนี่ยเซอร์ราฟอะแต่ไอเจลแต่กูกูว่าไม่ค่อยคุ้มอ่ะ
เชีย อ๋อเชียไม่เอาแล้ว
น่าจะน่าคุ้มกว่าวะ
เออเอาแค่นี้แหละ เฮียแต่กู ที่มันโคตรน่าโง่เลยอ่ะ กูว่านี่แหละไอ้ไก่ของจริงเว้ย กูว่านี่แหละของจริง
เราชนะแล้วอ่ะเราชนะให้ได้เว้ย นี่มันมันมันโอยขนาดเนี้ย
มึงต้องมึงต้องโค้ดคัสมึงต้องโค้ดไซรัสกันแล้วเพราะเดี๋ยวกูจะออกนี้ต่อออกลิมเมเกอร์เดี๋ยวกูจะเป็นอวตาร เดี๋ยวกูจะเป็นอวตาร
เอาตายอ่ะ มันดูก่อนถ้าถ้าถ้าเกิดมานาไม่พอใช้มันก็ต้องออกได้อีก เอสรับ
บิวดุกี้ดุกี้บิว ไอ้ไก่ก่อนแล้ว
กูมันสิบพันดิกูเด้งรัวๆเลยกูเด้งรัวๆเลยกูเด้งรัวๆเลยมันดูดิกูเด้งรัวๆเลยเฮีย เฮีย กูกูเหลือเลยอ่ะ แต่ละตัวพวกเราแม่ง เมื่อกี้กูเหลือเลยอ่ะ
ตาไกล แล้วแม่งเลื่อนมันเลี้ยว อ๋อมันเห็นเลื่อนมันเลี้ยวเออใครมันจะไปสู้ได้วะ เชี่ยกูแทบจะเป็นอมตะอยู่แล้ว
เออถ้าไม่ตามถ้าเกิดถ้าเกิดตังเหลือออก Deathcap ก่อนดีกว่า Deathcap มันจะดีสุดนะ
ได้ได้แล้วก็เดี๋ยวใครก่อนแล้วค่อยเอาดีมาเกิด
ถ้าเกิดยังไหวอยู่อะ ว่าถ้าไม่ไหวไฟออกเปลี่ยนพวกลิฟลิฟเมเกอร์ของของกันยัง
อ๋อได้ได้งั้นเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวใครก่อนแล้วค่อย
เล่นเราเราเน้นแรงก่อนเลย
Worth
อุ้ย ได้รับ mana regen แล้วก็เลือดหลังจาก damaging enemy แต่ก็
เอาเลย
หวานอะไร โอ้โห
And a hush falls over
ไอ้เหี้ยได้ทั้งเลือดได้ทั้ง mana
fighters exchange legal
มันของจริง
of indeterminate worth.
โอ้เลือดห้าร้อยหรือดูดเลือดยี่สิบเลยดีวะหยุดดูดเลือดดีกว่า อ๋อ เอ้ยจ่ายรอยเธอหนึ่งต้องไม่อิสระละ รอแล้วเอ็ดติดอ่ะ
อีกหนึ่ง
มึงจะบ้าเลย แล้วไอ้บอกเด็ดแคปอ่ะมึงบ้าได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวกูไปเอาอันตีนะตัด
เจออะไรวะ เวนเอาอะไรวะเวนดีวะเออข้าวเวนนะข้าวเวนข้าวเวน
เดี๋ยวกูได้อันตีนะตัดละ
เอาเวนเอาเวนเวน
ไอ้เชี่ยเวจะไหนวะ ไอ้ไก่เวจะไหนวะหาเวไม่เจอ
นี่นี่
โอ้ย เชี่ยวของมึงอะ
แล้วเราเราเรา
โอ้ยโอ้โห
สุดท้ายชุบก่อนชุบก่อนมึงอย่าเพิ่งรีบ
โอเคเร็วเร็วเร็ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบ้าลุงบ้าได้ กูลอยกูเลื้อยกูเลื้อย โอ้ยไม่โดนคิวนะ กูเลื้อยกูเลื้อย
เลือด
อืม
เฮ้ยไก่กูได้เลย กูได้เลย โอ้ยเรามาดอนกูมาไอ้เหี้ยแล้วมันมันเรามันเร็วจนกูหาตัวกูไม่เจอเลยอ่ะกูก็ต้องกดตัววายแล้วก็ต้องรับกล้องแล้ว
เนี่ย มึงดูกูดิมึงถ่าย
ไอ้ คือตัวไอ้ไก่กูไม่ต้องออกดูเรื่องมันเล่นกับกูเว้ยพูดจริงมึงจะบอกเป็นบ้าอยู่กับกูเลยอ่ะ
เนี่ย นี่กูคิวอย่างเดียวเลย หรือมันหายชิ้นนึงอ่ะเดี๋ยวกู
โอ้ย โอ้ถามจริง เหี้ยตัว
<laughs>
ไม่ได้ใครอยากเล่นกับเราแล้ว
กูก็ว่ากันแหละ
เอาตัวอะไรก่อนวะพี่ก็ไอ้นี่
วอลลิกวอลลิกต้องต้องฆ่ามันก่อนเลยไอ้ที่เดี๋ยวมันไหลแล้วมันบ้า เอาอะ เอา
ได้ได้ มาจำมึงมาจำมึง
วอลลิกวอลลิกวอลลิก
โอ้ยนะ
กูตีตีด้านเฮ้ย ไปไหน
ตาย
ไม่กูเลยนี่มึงมาให้กูเลยนี่มึงให้กูเลยนี่กูเลยมึงให้กูเลยนี่
ว้าวว้าว
ไม่กูเลยนี่ไอ้เหี้ย
ปั่นไปก่อนนอนปั่นนี้ก่อนนอน
นี่โคตรคนตีนเลยพวกเราอะ
ไอ้ยังปั่นดีก็ โคตรโง่เลย
มันไม่มีอะไรเลยอะพวกเรา
ผมแม่งแบบฝันร้ายอ่ะไอ้คนอื่นฝันร้ายอ่ะ
แต่ว่าก็เราตอนนั้นเราเก็บตังค์ซื้อดีกว่าไอ้สี่พันดีกว่าก็ไหวยาวๆแล้วถ้าตังค์เหลือว่าของแค่เราไม่ต้องซื้อกูสู้สู้ไหวเว้ยเชื่อกูป่ะ
พามาติ่งมันคืออะไรวะ
ก็ไอ้ไอ้เหรียญม่วงไอ้การ์ดไอ้การ์ดพลังโกงอ่ะ
อ๋อเนี่ยพลังโกงเลยเหรอ
เออเราก็เก็บสี่พันดีกว่าก็น่าจะได้อยู่
ว่ามันมีอะไรมั่งวะผมไม่รู้อะ
ต้องไปดูอ่ะแต่ก็น่าจะเป็นโกงกว่า item อ่ะ
ไอ้ไก่แล้วเราได้อันกระจอกอ่ะ
มึงมึงเก็บสุ่มไว้สุ่มก็น่าดีอยู่ว่าถ้าเราสุ่มเอาไว้อ่ะ
เออเลยเลยเออเออลองส่งดูดิ
เพราะเพราะตอนนี้ของเรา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 สู้ไหวทุกคนเลยเว้ยมันก็รู้อ่ะ ของเราไม่ต้องซื้อยังสู้ไหวทุกคนอ่ะ
<laughs>
ก็เลยว่าเก็บสี่พันเนี่ยคุ้มกว่า
เอาปะ
เอาเลยเลย ล้ำล้ำ
โอ้ดูเดือดดูเดือดดูเดือด
ไปไปไปกูล้ำกูล้ำกูล้ำ
เอาไป
เห็นไหม กูเลื้อยไอ้เมื่อกี้
เฮ้ย ไอ้ไก่ไหม
กูเลื้อยมาเมื่อกี้
เห็นแล้ว มันโง่จริงว่ะ
โนมาตะหยี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันโง่จริงว่ะ
ไม่แบบ
ปวดแล้วอีกรอบนึง
ตาย
โอ้เอาเลยดีวะคิดไม่ออกเลย ไอ้ไก่
กูแอร์เย็นฉ่ำ
มึงว่ามึงจะตายปะ กูได้ Parasite Relationship อะ ถ้ามึงทำ damage กูจะรีเลือดขึ้นอะ
คืออะไร
แอร์กูไม่เย็นเลย
เอสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อเนี่ยถ้าเคลื่อนที่แล้วจะฮิวตาม ทางที่ตามเคลื่อนทางที่เคลื่อนที่เราก็เลื้อยรัวๆเลย
อุ้ยโอ้ยไก่แต่กูว่า
กูก็ไม่รู้
กูว่า Shadow Flame กับไอ้นี่มันดีกว่านะเว้ย
ได้อยู่
Shadow Flame กับ Riftmaker อะ
ได้อะก็ก็ได้นะก็ Shadow Flame ก็ได้
เอออยากขึ้น Shadow Flame อ่ะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยไก่มันกลัว
ยัดเลยป่ะ
เอาปะ
มันกลัวแล้วยัดยัดเลยนะ
เดี๋ยว
มันดูกูเลื้อยดิ กูเลื้อย
ดีไปเลยนะจ๊ะดีไปเลยนะจ๊ะดีไปเลยนะจ๊ะหรอ
กูคิด จ่ายจริงเชื่อกูเปล่าไอ้มันมันขยันอยาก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 เล่นกับเราแล้วอ่ะไอ้ ขยันเล่นกับเราแล้วอ่ะ
เย้ ตกลง
ไอ้
เฮ้ยกูว่าไม่ต้องซื้อ
หนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อย
กูไปกูไม่ซื้อ Riftmaker แล้วกูกูไปไอ้นี่เลยดีกว่าว่ะกูหามาติดถาดดีกว่าเว้ยไก่กูไม่ต้องเอา
เออไม่เยี่ยมมันมันออกของชนะเลยมันจะเอาอะไรมากกว่า
เฮ้ยไก่ได้เลย
เอา
กูสุ่มละ
อะไรวะไอเทมโกงเนี่ย
เออเนี่ย
อะไรดีวะ
สัญลักษณ์ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย
ไอ อุณหภูมิไหม ไม่ไม่ไอกองอากาศ
ไม่ ไอ้นี่ล่ะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
เฮ้ยไก่ ระหว่าง โอ้โห
ไอ้เนี่ย
กระจาย อืม
ไอ้ไก่
นะ
กูได้ฮิว
ก็เอากรองอากาศออกมั้งมันจะได้เย็น
ได้เลยว่ะ
กูได้ฮิวขอแค่แบบทำ damage เรื่อยๆอ่ะมันจะ stack heal ขึ้นเรื่อยๆเว้ยแล้วก็จะฮิวได้
แน่นอนแล้ว สุดท้ายมึงขายออกพวกนั่นไปเลยจอเกาะวะสบาย
เออสบาย
โอ้ เรามัดด้วยโถมอัดแม่งดีกว่า
เออโถโถโถแม่งเลย ไอ้ไก่มึงต้องระวังนะเว้ยอันเนี้ย
เฮ้ย ว้าวยิงคุณตีออโต้
โอ้ไอ้ไก่
ว้ายแปลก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 ไก่ฮิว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 
เฮ้ยกูยังอยู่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 
จ่ายฮิวฮิวฮิวทั้งแม่งฮิวกันฮิวเอ้ยเอ้ยจะได้ชุบชุบชุบเอ้ยเอ้ยมึงมึงชุบได้ชุบได้
กูยังอยู่ กูยังอยู่กูยังอยู่ กูยังอยู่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 
ว้าวมันตี กูลำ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 
กูยังอยู่อ๋อ
โอ้ยไอ้ยี่มันทอนเวลเหรอคิดทอนเวล
ไอ้ไก่ จุดอ่อน
แปลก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 วะ
สู้ไม่ได้ จักรเวทจักรเวทจักรเวทจักรกระดาษจักรเวทแล้ว เชี่ย how ไอ้ไก่เราสู้ไม่ได้ได้ยังไงวะ
จิตแปลกแปลก
ไอ้ไก่ไม่มีใครสู้มาได้เลย ไอ้เลี้ยวหน้าไงเนี่ย
มัน มัน damage เวทอ่ะเป็นอาเตมาตัวอะไรอาเตมาวะ
ต้องอันนี้มาว่ะ
ไม่ใช่ของแผนเดิมอาเตมานึกไม่ออกเลยว่าเชียน
ไปเดิม
กูปักอ่ะ
ขอสุดท้าย
ไม่ต้องฝันดีก่อนนอนเดี๋ยวว่ากูไม่ยอมหรอกไอ้สัตว์
คอย ไอ้เหี้ยกูต้องหวัดดีแล้วนะ
มาขนาดนี้แล้วอ่ะ ใส่ทุกคนป่ะ ตัวปลอมมันอ่ะ
เอาบอลเอาบอล
ใส่ตีเลยเดี๋ยวกูฮิวพิว
เอาไปดิเอาไปดิ เอาเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนแม่งเลย
ฮิวฮิวเอาไว้ฮิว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 
เออ
หนีไปไหนวะ
มันดีแต่วะ
มาชุบเพื่อนมันอ่ะ
ไอ้ไก่กูจะจับโดน
อะไรอ่ะ
กูจับโดนกูปา skill มั่วโดน เฮ้ยไก่เราสุ่มได้อีกทีหนึ่งนะเนี่ย
เอ้ยเลยจัด เออได้อีกชิ้นหนึ่งป่ะ
สุ่มดีปะวะ ไปสุ่มไหมกูอยากสุ่ม
กูสุ่มกูสุ่มละกูก็อยากสุ่มเลย
กูสุ่มละกูสุ่มละ
<laughs>
เออ
เออ
เฮ้ย
อ่ะ นี่แหละกูดีสุดของกูละ
ได้ขวานไอ้ไก่ ทำ damage แรงขึ้น
Because we will not be held liable for malfunction.
โอ้โห damage เป็นพันเลย ไปเดียว damage หนึ่งพัน ไม่เอา
เออตูเราเราเราดิ
ขายรองเท้าไหมไก่
ดูโซทรงกัน
กูว่าขายรองเท้าออกนะที่มาเชนเว้ย
เออใช่ต้องสั่งเท้าอ่ะ
ตาหน้าขายรองเท้าออกนะมาเชน โอ้โหเอ๊ะต้องขายรองเท้าออกนะมาเชนจริงอันนี้มันซีซีโคตรปัญญาอ่อนเลย อุ้ยไก่มันซีซี
เป็นเพอร์มาซีซีเลย
เออมันเพิ่มมาซีซีเว้ย โอ้โหชิบหาย
Whoa, that augment is sure to shock the state.
ไก่อะไรวะ เอาเลี้ยวหน้าก่อนไหวปะ
ฮะ
ว่าไหวปะเลี้ยวหน้าก่อน
ของกูไม่ได้
โห ซื้อรองเท้ากันซีซีไม่ได้ด้วย
เราคิดอยู่คือของกูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฮ้ยไก่กูว่าฝันร้ายแน่เลยวะ
เย้ย
Come on, let's get back to the
เอาไงกับแม่งดีวะ เราเท่าไหร่วะถ้าแพ้อ่ะ เราได้ได้อีกราวนึงอ่ะ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เลี้ยวหน้าก่อนมันปล่อยกูไม่รู้ปล่อยชื่อ
เออ
คิดไม่ออกเหมือนกันอ่ะมันสองตัวเลยอ่ะ นะ กู
โอ้โหเฮียไม่ไหวแล้วว่ะ
กูไม่เดินเลย กูไม่ได้เดินเลยเฮีย มันเอาอะไรของมันอะ แต่หิวอย่าหิวมา
ไอ้ก้า กูอยู่ไม่ได้กูโดนเพอร์มาซีซีเลย
เฮียเอ้ยเฮียสู้ไม่ได้เลย
ไอ้ไก่กูโดนเพอร์มาซีซีเลยเดี๋ยว
แปลกๆแล้ว
เฮ้ยกูกูออกกูออก
เออเพิ่งมาซีเลย
อันนั้นมาเชนแล้วอันนั้นมาเชนแล้วไม่ไหวว่ะ
เอออะไรนะเชนละ
At most tourneys, the fighters get
เฮ้ยไก่
เอากับแม่งดีวะเนี่ยไอ้เย้ย
เฮียของจริง เสียเวลา
ปักไข่ดิกูไม่รู้จะปักไข่ด้วยตอนเนี้ย
ไม่กูว่าปักเลียวหน้าเว้ยเพราะเลียวหน้ามันมันคือซีซีหนักเออซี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 สูงสุดไว้ลงปักเลียวหน้าแม่งเลย
เออคิดอยู่
กูว่าเราไหวเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่
โห เชี่ยแล้วมึงดูของมันโคตรบ้าเลยของเลียวหน้า
ขอไอ้เชี่ยมันเวทดีมสองคนมาเจอกันเหรอ
เออแม่งวิดดีมสองตีมาเจอกันอ่ะ กูปักทันวะ
เอ้ย เราเล่นเราเล่นเซตดีกว่าเชื่อกูเล่นเซตดีกว่า โอ้โหกูไม่ได้เดินเลย
ไก่ไหวปะโอ้โห ไอ้ไก่หนีไป
ตายตายนี้ตายหนีตายหนีได้หนี
กูหนีกูหนีกูหนี ไอ้เลียวหน้าหลง
สวยสวย
สวย
เฮ้ย
สวยไง
สวยเย้
เฮีย กูมาแล้วอ่ะ
ไอ้เชี่ยไม่กับแม่งต่อดิวเนี่ยขายดีกูจะขายอะไรแล้วเนี่ย
ไม่รู้จะขายอะไรเหมือนกันกูรู้แค่ว่าอนิมาเชนอะคือคำตอบเว้ย อย่างเดียวเลย คืออย่างอื่นไม่ออกเลยว่ะ
กูออก กูต้องลดเกาะเหรอไอ้ที่กูนึกไม่ออกอ่ะ
โอ้ยไก่เชี่ยแจ็คโชว์สองคนเฮ้ย เฮ้ยไก่กูต้อง
ถมยาแต่อันถมทุกอย่างในตอนท้ายของจริงแล้วถมยาถมได้ถมเลย
โหต้องเอาจอเวทไอ้ไก่กูกูหาเอาจอเวทไม่ทัน
มึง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 ออกยาให้หมดเลยมึงมึงซื้อยาให้หมดเลย
กูซื้อหมดแล้วกูซื้อกูซื้อยาทุกชนิดเลย
ตามท้ายแล้ว เลี้ยวหน้าเหมือนเดิมเลี้ยวหน้าเหมือนเดิมแผนเดิมเราเล่นหน้าชนะเราเล่นหน้าต่อถอยถอยกันดูทรงก่อน
ปักแล้วปักแล้ว
โอ๊ย ได้ได้ มัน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 ไม่ได้เจอคน
ไอ้ไก่ถอยมา
กูไม่กูไม่เดินเลย
มึงถอยมึงถอยมึงถอย
กูไม่เดินกูไม่เดินเลยเฮีย
อ้าวไอ้ไก่กูโดน
จ่ายฮิวที่จ่ายฮิวตรงกลางจ่ายฮิวตรงกลางได้ป่ะ
กูไปไม่ได้กูไปไม่ได้โอ้
ไอ้เชี่ยกูไม่ได้เดินเลยกูกด skill ด้วยซ้ำอ่ะ
ไอ้เชี่ยไก่มันไม่ดี
โอ้โห กูไม่ได้กด
งอม
skill ด้วย skill ด้วยซ้ำอ่ะ
เฮียงอมเลย
โอ้